โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆอ่ะยิ้ม อ่ะยิ้ม ง่ายๆนะวันนี้ ง่าย
โอเคครับเยี่ยม
เออ
โอ้ข้างหลังนี่ลุ้นหวังหน้าอยู่นะ
อ่ะยิ้มยิ้มเออ
หันมาครับเจ้าสาวครับหันมานิดนึงครับผมเจ้าสาวครับหันมานิดนึงครับโอเคครับ เยี่ยมครับเยี่ยมมากครับ อ่าโอเคครับหันมาครับยื่นมือฝั่งนี้เลยครับหันมาฝั่งนี้โอเคครับ โอเคครับเยี่ยมครับเยี่ยมโอเค
กลับมา ของป้าหญิงแล้วนั่นน่ะกองทอง ถึงคิวป้าหญิงแล้ว
อ่าทีนี้ยังไงต่อ
ยังไงต่อ
ไม่